เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในรัฐเวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เจอโจรหน้ากากขนฟู นั่นก็คือแรคคูนที่เผลอชิมเหล้าเข้าไป และไปนอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำค่ะ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานคุ้มครองสัตว์และศูนย์พักพิงสัตว์ประจำเขตแฮนโอเวอร์เผยว่าแรคคูนตัวนี้พลิกค้นชั้นวางสินค้า ดื่มเหล้าไปหลายชนิดเลยค่ะ ก่อนจะล้มตัวลงนอนในห้องน้ำดังกล่าว หลังจากจับตัวได้เจ้าหน้าที่พาแรคคูนกลับไปยังศูนย์พักพิงสัตว์เพื่อให้ฟื้นสติ และหลังจากพักสักไม่กี่ชั่วโมงพบว่าแรคคูนไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ ยกเว้นอาการเมาค้าง จึงปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัย จากโพสต์ใน Facebook ของศูนย์ค่ะ ยังทิ้งท้ายด้วยความขำขันว่า หวังว่าเขาจะได้เรียนรู้ว่าการงัดบ้านคนไม่ใช่คำตอบ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN